かっこつけてるつもりで得意になって、大事なことは全部置き去りにしちゃって、自分で自分を苦しめている囚人。そんな僕にさよならさ トランスフォーメーション。闇が怖くてどうする、あいつが怖くてどうする、足踏みしてるだけじゃ進まない。男なら誰かのために強くなれ、歯を食いしばって思いっきり守り抜け、転んでもいいよ、また立ち上がればいい、ただそれだけできれば英雄さ。 Alright.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม เจ็ด Review Toy วันนี้ผมจะมารีวิว นี่ครับ DX Evoltruster แต่มันก็อาจจะกึ่งแรกึ่งไม่แรนะฮะ เพราะว่าก็ก็ยังพอหาได้อยู่แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนมีขายนะฮะ <laughs> อันนี้ผมก็ได้มาจากร้านเอ่อ เอ็ม อาร์ Toy นะครับ ขอบคุณอย่างแรงนะฮะ พี่เขาอุตส่าห์หามาให้ แต่นี่เป็นมือสองครับไม่ใช่มือหนึ่ง สภาพก็ของมือสองครับ แต่ผมก็ยังรับได้อยู่ฮะ ก็ถลอกบ้างนิดหน่อยแต่ลูกเล่นก็ยังอยู่นะครับ ไม่เป็นไรฮะ ก็คุ้มกับราคาแล้วครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเนื้อเนื้อหานะครับ ของ Ultraman Nexus ไอ้ Evoltruster เนี่ย ก็จะก็จะไปอยู่ในมือของเราดูนามิสทั้งหลายแหล่นะฮะ เราดูนามิสเนี่ยเป็นผู้สืบทอดพลังแห่งแสงของ Ultraman Nexus นะครับ เขาก็จะมี Evoltruster เนี่ยเอาไว้แปลงร่างหรือเปลี่ยนร่างเป็น Ultraman Nexus นะ หน่วยพิทักษ์โลกใน Ultraman Nexus เนี่ยนะครับ มันก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เหมือนถ้ามีคนเห็นการต่อสู้หรืออะไรเนี่ย จะต้องไปลบล้างความทรงจำนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าให้รู้ไม่ได้เลยหรือไงก็ช่างมันนะฮะ หน่วยพิทักษ์โลกก็มีชื่อว่า Night Raider นะครับ เป็นฐานบัญชาการที่อยู่ใต้น้ำนะครับ หลังเขื่อนนะ ถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะหลังเขื่อนนะฮะ จะอยู่ใต้น้ำนะครับ โอเค ตัวเอกของเรื่องก็คือโคมอนคาซุกินะครับ คนนี้เนี่ยผมเห็นหลายหลายครั้งแล้วเหมือนอยากจะเป็นอุลตร้าแมนเหลือเกิน แต่ก็ได้เป็นตอนสุดท้ายจนได้นะฮะ ตัวเอกมันต้องปิดตอนสุดท้ายนะ อืม เสียงอะไรวะ อึดๆ ช่างมัน ช่างมัน ร่างของ Nexus นะฮะ ก็จะมีอยู่สี่ร่างนะครับ ร่างแรกคือร่าง เอ่อ แอนแฟนโหมดนะครับ มี มีไงอะ คือร่างเนี้ย มันจะเป็นเน้นสีเงินนะฮะ ครับ เน้นสีเงิน ส่วน Color Timer เนี่ยจะเป็นสีแดง คล้ายรูปตัว V นะครับ ที่ไอ้ตรงตัว V เนี่ย มันก็เป็นสีแดง โอเคนะฮะ มันมีพลังไม่สมบูรณ์ครับ เนื่องจาก เออไม่ได้รับพลังของดูนามิสนะครับ มันเป็นร่างแรกหลังจากการแปลงร่าง ไม่ว่าใครจะแปลงร่างก็ตามฮะ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือใครก็ตามก็จะเป็นร่างแรกร่างนี้ก่อนนะครับ โอเคนะฮะ ท่าไม้ตายของมันก็คือคอสเลซูโทรมนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะ ท่าไม้ตายก็เป็นการยิงลำแสงของอุลตร้าแมนทั่วๆไปนะฮะ ครับผม ร่างที่สองคือร่างจูนิส เป็นร่าง เป็นร่างเอ่อที่เน้นสีเอ่อสีแดงนะฮะ กับสีเงินนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อไอ้เจ้าอะไรนะ ไอ้ Color Timer เนี่ย มันจะโผล่มาตรงไอ้ตัว V ที่เป็น Energy Core เนี่ยนะฮะ ครับ ผู้แปลงร่างเป็นร่างจูนิสก็คือฮิมิยะ เอ๊ะ ใช่ไหมวะ ฮิ ฮิเมยะจุน โอเค ฮิเมยะจุนนะฮะ ครับผม ท่าไม้ตายของร่างนี้ก็คือ Overlay Sutrom นะครับ <coughs> เป็นการตั้งแขนเป็นตัว L นะฮะ แล้วก็ยิงลำแสงปุ้งเข้าไป ตายเลยทีเดียว ต่อไปร่างที่สามคือร่างจูนิสบลู แปลงร่างโดยเออเซนจูเรนนะฮะ ร่างนี้จะเน้นสีน้ำเงินกับสีเงินนะครับ ลวดลายก็เปลี่ยนเล็กน้อยฮะ พละกำลังส่วนใหญ่เนี่ยอุลตร้าแมนร่างสีน้ำเงินเนี่ย พละกำลังมันก็ลดลงเกือบทุกตัวนะ แต่ความไวก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ท่าไม้ตายก็คือ Arrow Ray Sutrom นะครับ เป็นการยิงธนูแสงนะครับผม ร่างที่สี่ร่างสุดยอดละอ่ะ ร่างโนอาร่างนี้ก็จะมีเกราะสีเงินทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็มีเอ่ออะไรสิ่งที่มันคล้ายๆปีกอะอยู่ข้างหลังแต่ไม่รู้ใช้ปีกได้เปล่านะฮะ อ่าโอเค แปลงร่างโดยโคมอนคาซุกิ ก็คือพระเอกตัวเรื่องนี่แหละครับ อ่าโอเค ร่างนี้เป็นร่างที่เอาไว้ใช้ปราบดาร์คซากินะครับ ท่าไม้ตายก็คือ Lightning Noah Noah Spark Noah In Noah Inferno นะครับ Nexus นะครับ Nexus ก็จะมีความสามารถ เอ่อ ที่แตกต่างจากตัวอื่นก็คือ Meta Field นะครับ เป็นท่าที่สร้างโดมพลังแสงย้ายทุกสิ่งที่อยู่ในโดมนะฮะ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในโดมนะฮะ ไปยังต่างมิติเพื่อไม่ให้เมืองที่อยู่ละแวกนั้นเสียหายนะครับ โอเค เราก็พูดเนื้อหาคร่าวๆของมันนะครับ เนื้อหาของ Nexus ก็ผมชอบซีรีส์เนี้ย คือมันดูแบบเป็นผู้ใหญ่ดีนะ สนุกดี เวลาเราดูนามิทั้งหลายเนี่ย เขาจะแปลงร่าง เขาจะแบบเปล่งเสียงเหมือนว้าประมาณเนี้ย เหมือนแบบว้าแล้วก็ดึงออกนะฮะแต่ว่าผมก็ขอพูดว่า Nexus แล้วก็ดึงออกนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจะ เออถ้าเป็นพวกไดนาอะไรอย่างนี้ก็พอไหวนะแต่อย่างนี้มันต้องแบบว้าแล้วก็ดึงออกไม่ไหวนะ <laughs> ไม่ไหวนะครับโอเคขอพูดว่า Nexus นะฮะคงไม่ว่ากันนะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้ครับใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับ ไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้น กดปุ่มนี้ ก็เป็นเหมือนเสียงการเต้นของหัวใจแต่ เหมือนที่อาจารย์โจโฮรีวิวฮะมันก็ไม่ค่อยจะเหมือนในหนังในหนังก็ตึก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 นะฮะอันนี้มันเหมือนคนเป็นโรคหอบหืดนะฮะ <laughs> ถ้ากดสองครั้งนะครับ มันก็จะเป็นการเต้นหัวใจที่แรงขึ้นนะฮะ โอเค มา ก่อนที่ อ่าเขาจะแปลงร่างกันเนี่ยมันก็จะดังเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วเขาก็จะดึงกดตรงนี้ฮะดึงออก Nexus โอเคครับก็มีแค่นี้แหละเป็นแค่เสียงแปลงร่าง แต่ถ้าเรากดปุ่มนี้ทีมันก็จะเป็นเสียงแบบเมื่อกี้นะฮะ โอเคนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ลองสอบถามร้านเออ เอ็ม อาร์ Toy ดูนะฮะว่า ยังพอหาได้อยู่ไหม นะครับร้านนี้เขาดีนะฮะก็หมายถึงว่าประมาณว่า เอ่อพร้อมจะช่วยเหลือคุณได้เสมอนะหมายถึงว่าช่วยเหลือในเรื่องของเล่นนะฮะ นะครับ โอเคของก็โอเคครับสภาพดี เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันในคลิป acting นะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ก็จบการรีวิวนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมเจ็ด Review Toy วันนี้ผมจะมา acting DX Evoltruster นะครับ ในคลิปรีวิวผมอาจจะบอกว่าผมอาจจะไม่พูดแบบ ว่าแล้วก็ดึงออกนะฮะ ก็ ลองไปนั่งทบทวนดูนะก็ ทำสักหน่อยทำเมื่อคนดูนะฮะมา ตอนแรกขอพูดว่า Nexus ก่อนอันที่สองก็ขอขอออกเปล่งเสียงเหมือนแบบกูสู้ตายแน่ประมาณเนี้ย <laughs> โอเคนะมาเดี๋ยว เปิดสวิตช์ไอ้ยังเปิดโอเค ก่อนที่จะแปลงร่างก็จะมีไออีวอนมันก็ Evoltruster เนี่ยมันก็จะกระพริบแล้วก็เป็นเสียงหัวใจเต้นตึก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 นะฮะ Nexus อ่า ผ่านไป หนึ่งท่าอีกท่าเนี้ย ไอ้ท่าเนี้ยสุดๆเลยล่ะ <laughs> เอานะ เอาละนะ เอาไงดีแต่เบื้องหลังมันเยอะอยู่นะฮะ ลองไปดูสักหน่อยนะฮะ หลายเทคอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะครับ เต็มที่เลยนะวันนี้ สาดได้ของชิ้นนี้มา ทำให้ผิดหวังได้ไงกัน ว้า อ่า หลายท่านอาจจะขำนะฮะ <laughs> ผมก็ขำ <laughs> สนุกดี ลองเล่นดู ใครว่าปัญญาอ่อนนะฮะ ก็ แล้วแต่นะ คุณไม่ได้ชอบ ผมชอบนะฮะ ไม่เกี่ยวกันนะฮะ ก็ ครับ วันนี้ก็จบการ acting นะครับ ไปดูเบื้องหลังนะ มันเยอะ เยอะ เยอะเลยนะฮะ <laughs> ลองไปดูกันนะครับ วันนี้ก็จบการ acting ครับ สวัสดีครับ
今日もなんだかやる気が起きないなんて。
จะขำทำไม ไม่ค่อยจะ work ว่ะไม่ดีกว่า
前尽くしの自分が本当は嫌いで、とりあえずは表で深呼
สวัสดีครับ มาพบกันในช่วงแถมนะฮะ ท่านอาจจะดูเบื้องหลังไปแล้วฮะ รั่วจริงๆเลยฮะ โอเค มา อันนี้ผมแถมให้นะฮะ ก็เหมือนคลิปก่อนๆนะฮะ คงเดาออกนะครับ Nexus
急行進。そんじゃ今からしましょうかトランスフォーメーション。弱気になってどうする、明日の君はどうする、黙って。